ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระอริยสังฆเจ้า พระเจ้าใหญ่ห้าพระองค์องค์ศักดิ์สิทธิ์ ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกโลก ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้รายการธรรมะ จากวิหารพระเจ้าใหญ่ห้าพระองค์วัดหนองเป็ดตำบลนาคายอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานี ได้มาพบกับท่านทั้งหลายอีกเช่นเคยวันนี้ จะได้น้อมนำศาสนธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาพุทธเจ้า มาให้ท่านทั้งหลายฟังในเรื่องในหัวข้อเรื่องว่า มงคล คำว่ามงคลคือสิ่งที่ดีสิ่งที่ประเสริฐ มาพูดให้ท่านทั้งหลายฟังว่ามงคลในทางพระพุทธศาสนานั้นมีเท่าไหร่ และมีอะไรบ้าง เรื่องมงคลนี้เกิดขึ้น ในชมพูทวีปในสมัยพุทธกาล เรื่องนี้โจทย์กัน ถกเถียงกันอยู่เป็นเวลา12 ปี ครั้งแรกก็เกิดในมนุษย์โลกคือในชมพูทวีป ก็ถามกันก็ตอบกันโจทย์กันว่าสิ่งไหนที่เป็นมงคลสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต สิ่งไหนเป็นมงคลก็เถียงกันถามกัน ตอนแรกก็อยู่ในโลกมนุษย์คือชมพูทวีป แล้วก็ถามกันไปเรื่อยๆจนไป ขึ้นไปบนสวรรค์ ทั้ง6 ชั้นแล้วก็ไปถึงพรหมโลก เรื่องนี้ถกเถียงกันหรือว่าโจทย์กันอยู่เป็นเวลา12 ปี ในที่สุด พระพุทธเจ้า และเทวดา จึง ในที่สุดขอไปในที่สุด ท้าวสักกะซึ่งเป็นหัวหน้าของพระอินทร์ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ได้นำเทวดาพวกหนึ่งมาเข้าเฝ้าพุทธเจ้าในเวลา กลางคืนในวันหนึ่ง เข้าไปทูลถามพระพุทธเจ้าในเรื่องว่าอะไรคือมงคล มีเท่าไหร่อะไรบ้างก็ไปถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึง <coughs> ได้ตรัส บอกสิ่งที่เป็นมงคลในพุทธศาสนา บอกว่ามีอยู่38ประการ เรียกว่ามงคล38ประการ ต่อไป เรียกว่ามงคล38ประการ ซึ่งมีอยู่10หมู่ หรือ10คาถา ด้วยกัน ซึ่งพระองค์ก็ตรัสไว้ในมงคลสูตรเรื่องมงคล38ประการ ได้ตรัสเป็นภาษาบาลีว่าอเสวนาจะพารานัง ปัณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิโรปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิธิ จะเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังพุทธทาราสสังคโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุติจก ตัญญูตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมังคันติจะโสวจัสสตา สมนานันจะทัสสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะธัมมจริยัญจาริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานาสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสโลกธัมเมหิจิตตังยัสนกัมปติอโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกัตตวานัสสัพพธมปราชิตา สัพพทโสติงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ อันนี้เป็นมงคล38ประการซึ่งพุทธเจ้าตรัสเป็นภาษาบาลี ก็จะขอแปลเป็นภาษาไทยทั้ง13ข้อว่ามีอะไรบ้างสิ่งที่เป็นมงคล พระพุทธเจ้าตรัสว่ามี38ประการคือ1การไม่คบคนพาล 2การไม่คบคนพาล 2คบบัณฑิต 3บูชาคนที่ควรบูชา 4อยู่ในถิ่น ที่เหมาะสม 5เป็นผู้มีบุญที่ได้ทำไว้ในการก่อน 6วางตนเหมาะสม ชอบธรรม 7ความเป็นผู้มีการศึกษาเล่าเรียนมาก 8ความเป็นผู้มีศิลปวิทยา 9ความเป็นผู้มีระเบียบวินัยที่ได้อบรมมาดี 10พูดจาปราศัยดี 11เลี้ยงดูบิดามารดา 12สงเคราะห์บุตร 13สงเคราะห์ปัญญา 14ทำงานไม่ข้างค้างไม่อากูล 15ให้ทาน 16การประพฤติ ตามหลักธรรม 17สงเคราะห์ญาติทั้งหลาย 18ทำงานที่ปราศจากโทษ 19งดเว้นจากความชั่ว 20อาศัย ขอไปบังคับตนจากการดื่มน้ำเมา 21ความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย 22มีความเคารพ 23มีความอ่อนน้อมถ่อมตน 24มีความสันโดษ 25มีความกตัญญู 26ฟังธรรมตามกาล 27มีความอดทน 28ความเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย 29การพบเห็นสมณะ 30สนทนาธรรมตามกาล 31มีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลส 32การประพฤติพรหมจรรย์ 33การเห็นอริยสัจทั้งหลาย 34การทำพระนิพพานให้แจ้ง 35ผู้ที่มีจิตถูกโลกธรรมกระทบแล้วไม่หวั่นไหว 36จิตที่ไม่มีความเศร้าโศกเศร้า 37จิตหมดธุลีคือกิเลส 38จิต ถึงความปลอดโปร่ง อันนี้คือมงคล38ประการ อาจจะอ่านสับข้อกันก็ต้องขออภัย อันนี้คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าถือว่าเป็นมงคล คนสมัยนั้นก็จะ ถกเถียงกันด้วยประการต่างๆว่าการทำอย่างนี้การทำอย่างนั้นเป็นมงคลเป็นสิ่งที่ดี แต่พระพุทธเจ้าตรัสเป็นมาตรฐานไว้มี38ประการ ถ้าครูบาอาจารย์ญาติโยมอาจจะจำไม่ได้หรือ ฟังไม่ทันยังไงก็ค้นดู ใน Google หรืออะไรก็ได้ใน Google ใน YouTube หรือในหนังสือในพระไตรปิฎก ก็จะรู้ว่ามงคล38ประการมีอะไรบ้าง วันนี้พูดอาจจะ จำไม่ได้แน่นอนเพราะว่ามันเยอะ38ประการ อย่างน้อยข้อ ต้นๆก็อาจจะจำได้หนึ่งการไม่คบคนพาล นี่พุทธเจ้าถือว่าเป็นมงคล เราก็ต้องมาพิจารณาดูว่าคำว่าคนพาลคืออะไร คำว่าคนพาลภาษาไทย ภาษาบาลีพาละแปลว่าคนอ่อน คือคนปัญญาอ่อน คนโง่นั่นเองไม่รู้จัก บาป บุญคุณโทษไม่รู้จักประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ ไม่รู้จักทางเสื่อมทางเจริญท่านเรียกว่าคนพาล ถ้าพาลมากเขาเรียกว่าอันธพาล อันธพาลเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยว่าคนโง่คล้ายๆกับคนตาบอดอันธะแปลว่าบอด พาละแปลว่าโง่โง่เหมือนกับคนตาบอด คนตาบอดนี่เขาโง่เขาไม่รู้จักอะไรที่จะไปทางไหนทางไหนแต่จิตใจก็อาจจะไม่โง่ก็ได้แต่ว่า ทางด้านกายภาพเนี่ยเขาโง่เขาไม่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้ถ้าไม่มีคนอื่นเป็นดวงตาให้เขา คนพาลมีลักษณะเป็นอย่างไร คนพาลนี้มีลักษณะคือ บางคนก็จะไม่รู้ว่าถ้าจะไม่คบคนพาลจะรู้ได้ยังไงคนไหนเป็นคนพาล พระพุทธเจ้าตรัสแนะนำไว้ว่าให้สังเกตดูว่าคนพาลคือเวลาคิดก็จะคิดไม่ดีเวลาพูดก็จะพูดไม่ดีเวลาทำก็จะทำไม่ดี สังเกตดูการพูดการทำอาการทำการพูดการคิด ของเขา ถ้าเขาคิดผิดศีลผิดธรรม ถ้าเขากระทำ ผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายบ้านเมืองก็ถือว่าเป็นคนพาล ถ้าเขาพูดก็พูดในสิ่งที่ไม่ดี ก็ถือว่าเป็นคนพาลถ้าคิดในแง่ที่ไม่ดีก็ถือว่าเป็นคนพาลด้วยสังเกตที่การทำพูดคิดจะไม่ง่ายอันนี้คือคนพาล ส่วนบัณฑิตนี้ก็คือ คนดีคนฉลาดนะบัณฑิตแปลว่าผู้รู้ ก็จะตรงกันข้ามกับคนพาล ก็คือจะเป็น เวลาพูดก็จะพูดดีเวลากระทำก็จะทำดี เวลาพูดก็จะพูดดีเวลาคิดก็จะคิดดี อันนี้เรียกว่าบัณฑิตแปลว่าผู้รู้ ผู้มีคุณธรรมนั่นเองไม่ใช่รู้อย่างเดียว ถ้ารู้อย่างเดียวนี่ก็ ยังไม่ถือว่าเป็นบัณฑิตเท่าไหร่ บางคนอาจจะมีความรู้เรียนหนังสือเก่งแต่ว่า ไม่มีคุณธรรมอย่างนี้ก็ไม่เข้าหลักกับคำว่าคน ผู้รู้ในทางพุทธศาสนา การพบคนพาลนี้จะทำให้เรา เสีย หลายอย่าง บางทีเราอาจจะไม่ได้เป็นคนไม่ดีก็ได้แต่เราอาจจะเป็นคนดีแต่ว่าเมื่อเราไปคบกับคนไม่ดี คนก็จะ นินทาเราก็จะคิดว่าเราเป็นพวกกับเขาด้วยก็จะเหมารวมว่าเราเป็นคนไม่ดีไปด้วย พุทธเจ้าตรัสว่าเหมือนกับคนเอาใบไม้ไปห่อปลาเน่า ถึงแม้ว่าใบไม้มันจะไม่ได้เหม็นไม่ได้เน่าแต่เมื่อเอาไปห่อปลาเน่ามันก็ใบไม้ก็พลอยเหม็นไปกับปลาเน่าด้วย การคบคนพาลก็เหมือนกัน ถ้าเรา ถึงตัวเราจะเป็นคนดีอยู่แต่เราไปคบคนไม่ดี คนก็อาจจะ เราก็อาจจะถูกนินทาถูกมองเพ่งไปในทางที่ไม่ดีไปด้วย แต่บางทีเราอาจจะหลงกับเขา เขายุแย่หรือว่าเขา พูดให้เราไปในทางที่ไม่ดีก็ได้เพราะว่าคนพาลเขาก็มีความคิดมีการกระทำมีการพูดมีการคิดในทางที่ไม่ดี อาจจะเสียคนได้ในที่สุดหรือ บางทีถึงเรายังดีอยู่ก็อาจจะถูกนินทา ว่าเราไปคบคนไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือ หัวข้อที่หนึ่งกับหัวข้อที่สอง วันนี้ก็คงจะพูดหัวข้อ บอกว่ามีเท่าไหร่อะไรบ้างแล้วก็หัวข้อที่หนึ่งหัวข้อที่สองไปก่อน วันต่อๆไปก็อาจจะนำหัวข้อที่สามที่สี่ที่ห้ามาพูดวันละเล็กละน้อย สำหรับวันนี้ก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้ สุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย มีความสุขความเจริญ ขอให้ท่านทั้งหลาย มีความสุขความเจริญ ขอให้ท่านทั้งหลายใจดีใจบุญเหมือนพระเวสสันดร ขอให้ได้รับพร10 ประการเหมือนพระนางผุสดีขอให้สวยรวยมั่งมีเหมือนนางวิสาขาขอให้มีปัญญาเหมือนพระสารีบุตรขอให้มีฤทธิ์เหมือนพระโมคคัลลานะขอให้เจริญโภคะเหมือนอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ขอให้มีโชคลาภเหมือนพระศรีวลีขอให้หายโรคีมั่งมีตลอดไปจงทุกท่านเทอญ เจริญธรรม